ตบเท้ากลับบ้านช่อง 7 ยุคใหม่เปิดไฟเขียวอดีตนางเอกคืนสู่เหย้าเพียบ ต้องบอกเลยค่ะว่าถือเป็นทิศทางอันดีของละครช่อง 7 ที่เริ่มจะเปิดกว้างมากขึ้นกับการร่วมงานกับนักแสดงอิสระ หลังจากที่ก่อนหน้านี้จะโฟกัสและป้อนงานให้กับนักแสดงในช่องก่อนเสมอ แต่ในระยะหลังๆ เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง เพราะทางช่องเริ่มไฟเขียวให้นักแสดงอิสระมาโลดแล่นรับบทเด่นๆในละครของช่องมากขึ้น โดยเฉพาะฝั่งนักแสดงหญิงที่เคยเป็นอดีตนางเอกช่อง ก็ได้กลับมากันหลายคน ที่ชัดเจนสุดคือ กบ สุวนันท์ ลูกหม้อเบอร์หนึ่งที่ก่อนหน้านี้กลับมาร่วมงานที่บ้านหลังเก่าในละครเรื่องน้ำเสาะทรายที่ทำเรตติ้งถล่มทลายกระแสมาเต็ม ทำให้ช่อง 7 ไฟเขียวให้เล่นเพลิงกินรีต่อแถมเรื่องนี้ยังได้หนุ่มศรรามคู่ขวัญคนเดิมกลับมาและเซอร์ไพรส์ต่อด้วยการดึงฟลุค เกริกพลมาร่วมงานละครช่อง 7 เป็นครั้งแรก รวมถึง คาวเดียจักรพันธ์ที่กลับมาร่วมงานกับช่อง 7 อีกครั้งในรอบ 20 ปีพอดีเป๊ะ และอีกคนที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้ก็คือนุ่น วรนุช ก่อนหน้านี้คืนสู่เหย้าเล่นละครเรื่องเพลิงเสน่หา ทำให้ผู้ใหญ่ช่อง 7 ปลื้มเอามากๆไฟเขียวต่อกับเข็มซ่อนปลาย โดยยังดึงนิวทิติภูมินักแสดงจาก GMM 25 โดดมาร่วมงานกับช่อง 7 ครั้งแรกอีกด้วย ซึ่งก็สร้างกระแสในโซเชียลอย่างถล่มทลาย ส่วนนางเอกซุปตาอั้ม พัชราภาหลังจบจากศัตรูสู่หัวใจ ก็เครื่องร้อนอยากทำงานต่อทันที ซึ่งตอนนี้กำลังเร่งอ่านบทที่ช่องส่งไปให้หลายเรื่อง คาดว่าจะตัดสินใจรับงานละครเรื่องใหม่ในเร็วๆนี้แน่นอน ซึ่งก็น่าจะเป็นค่ายเอ ศุภชัย ที่ปิดกองแม่เบี้ยไปเป็นที่เรียบร้อย นอกจากนี้ก็ยังมีนุ๊ก สุทธิดาที่กลับมาคืนสู่เหย้าอีกครั้ง โดยที่ก่อนหน้านี้รับเล่นละครเย็นก่อนตะวันแลง ก็โกยเรตติ้งถล่มทลาย ทำผู้ใหญ่ยิ้มหน้าบาน งานนี้ก็เลยไฟเขียวรับบทเด่น 2 เรื่องรวด คือสายเปย์และสร้อยนาคีเช่นเดียวกันกับแคทรียา อิงลิสที่หวนคืนจอช่อง 7 อีกครั้งในสร้อยนาคี หลังจากก่อนหน้านี้เพิ่งเปิดตัวด้วยเรื่องระบำมาร และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ